นาธานพูดต่อไปว่า ฝ่าพระบาทจะไม่ถึงแก่มรณาอย่างไรก็ตามเพราะฝ่าพระบาทได้เหยียดหยามพระเจ้าอย่างที่สุดด้วยการกระทำครั้งนี้ราชบุตรที่จะประสูติมานั้นจะต้องสิ้นชีวิตไม่ว่าดาวิดจะอดอาหารอธิษฐานเพียงไรก็ตามเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากผลที่จะตามมาจากการกระทำของเขาได้ ดังนั้นหากคุณไม่พอใจกับผลที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณในวันนี้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ เป็นผลมาจากสิ่งที่คุณหว่านไว้ในอดีต นั้นสิ่งที่คุณสามารถทำได้คือเลือกที่จะรับผลในอนาคตที่คุณต้องการโดยการเลือกหว่านในสิ่งที่คุณต้องการให้เกิด อย่างผมอยากกินพริก ผมไปซื้อแตงโมมาปลูกหลังบ้านผมได้กินพริกไหมครับ ถ้าผมอยากได้กินพริกผมต้องซื้ออะไร ผมต้องซื้อพริกใช่ไหมมาปลูก ถ้าคุณอยากให้คนรักคุณ คุณรักเขา ถ้าคุณอยากให้คนสนใจคุณคุณต้องสนใจเขาถ้าคุณอยากให้คนให้กับคุณคุณต้องเรียนรู้ที่จะให้กับเขาถ้าคุณอยากให้คนอื่นยกโทษให้กับคุณคุณต้องเรียนรู้ที่จะยกโทษให้กับเขา คุณหว่านเมล็ดใดคุณเก็บเกี่ยวเมล็ดนั้น เอเมน เอเมนเอาละ กฎแห่งการหว่านและการเก็บเกี่ยวไม่เพียงแต่ทำงาน ในด้าน ธรรมชาติแต่ทำงานในด้านฝ่ายวิญญาณและไม่เพียงแต่ทำงานในพันธสัญญาเดิมแต่ทำงานในพันธสัญญาใหม่ด้วยหลายคนบอกโอ้ ตอนนี้พระเจ้า ทรงมีพระคุณให้กับเรา เราทำบาปอะไรมันก็ไม่บาปอีกแล้ว ตอนนี้เราไม่ใช่คนบาปแน่นอนเราไม่ใช่คนบาปแต่ไม่ได้หมายถึงการกระทำของเรามันจะไม่บาป คุณเข้าใจไหมการเป็นลูกกับการทำบาปมันคนละเรื่องกัน คำว่าบาปคือคำว่าพลาดจากเป้าหมาย ผมมีลูกชายผมรับเขาเป็นบุตรเขาเป็นลูกของผมแต่ถามว่าการกระทำของเขาตรงเป้าหมายทุกครั้งไปไหม ฮะ เขามีพลาดเป้าหมายบ้างเอเมน ผมบอกให้เขาไปหยิบน้ำมาเขาไปหยิบปืนพลาสติกมาอย่างเงี้ย พลาดเป้าหมายไหมครับ แต่เขายังเป็นลูกผมไหม งั้นเมื่อเราทำผิดพลาดเราทำบาป เรายังคงเป็นลูกของพระเจ้าอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าการกระทำผิดของเรามันไม่ผิด ผิดก็คือผิด เอเมน แล้วมันไม่ต้องมานั่งนับโอ้ยคนนี้ คนนี้ไปล่วงประเวณีคนนี้ผิดมากอีกคนหนึ่งดูหนังสือโป๊คนนี้ผิดน้อย คำว่าพลาดเป้าคือพลาดเป้าเหมือนกัน พอเข้าใจไหมครับ คำว่าบาปสะกดเหมือนกันสะกดยังไงครับ บอาปคุณจะทำบาปอะไรมันก็สะกดเดียวกันพระเยซูบอกว่าคนที่ โกรธโมโหคนอื่นคนนั้นก็เปรียบได้กับคนที่เป็น ฆาตกร ความแตกต่างระหว่างสองคนคือคนหนึ่งลงมืออีกคนหนึ่งยังไม่ลงมือ เวลามีคนขับรถปาดหน้าคุณเคยไหมเป็นฆาตกรในความคิด ในจินตนาการมันลงจากรถไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเอาท่อนไม้เบสบอลกระทุ้งกระจกเขา แล้วก็ลากคอของเขาให้หลุดลอยออกมานอกรถ แล้วคุณก็กระทืบกระทืบ กระทืบในขณะที่คุณกำลังนั่งนิ่งๆขับรถ คนข้างๆไม่รู้เลย <laughs> คนข้างๆมองดูอ๋อ ดีนะคนขับรถปาดหน้าคุณนั่งนิ่งใช่ไหม แต่พระเจ้าทอดพระเนตรลงมา พระองค์เห็นแล้วว่าคุณทำอะไรบ้าง <laughs> พระองค์รู้แล้วว่าทำอะไรบ้าง อ่ะพระเยซูบอกว่าอย่ามองหญิงให้เกิดความกำหนัด เพราะผู้ใดที่มองหญิงให้เกิดความกำหนัดผู้นั้นก็ล่วงประเวณีกับหญิงคนนั้นในใจแล้วมันมีอยู่สองคนคนหนึ่งล่วงประเวณีจริงๆ กับอีกคนหนึ่งนั่งตาเยิ้ม ไม่ได้ทำอะไรเสื้อผ้าอยู่ครบกระดุมก็ไม่ได้ถอดแต่ไปไกลกว่าไอ้นั่นอีกอะเอเมน งั้นเมื่อพระเจ้ามองลงมาพระเจ้าเห็นอะไรพระเจ้าเห็นในสิ่งที่คนข้างๆมองไม่เห็น วันนี้บางคนบอกโอ้รู้งี้วันนี้ไม่น่ามาโบสถ์เลย เราต้องการสิ่งนี้ใช่ไหมความจริงที่จะทำให้เราเป็นไทเอเมน การหว่านและการเก็บเกี่ยวยังต้องเก็บเกี่ยวกันต่อไปในพันธสัญญาใหม่เพราะไม่ได้บอกว่าพอสิ้นพันธสัญญาเดิมแล้วกฎนี้จะหยุดกฎนี้จะดำเนินไปตราบเท่าที่มีวันและคืน งั้นกฎนี้ยังทำงานอยู่ คุณเป็นคนใหม่คุณถูกสร้างขึ้นใหม่คุณปราศจากบาปแล้วแต่ คุณยังมีความสามารถที่จะทำบาปได้ทุกวัน งั้นอย่าบอกว่าคุณเป็นคนบาปแล้วคุณจะทำบาปไม่ได้ เพราะถ้าทำไม่ได้1ยอห์นบทที่1ข้อที่9จะไม่เขียนแบบนั้น ถูกไหม1ยอห์นบทที่1ข้อที่9ได้ถูกเขียนไปหาคนที่เป็นคริสเตียนแล้วนะครับโรมบทที่8ข้อที่1หลายคนอ้างข้อนี้นะครับบอกโอ้ยเราอยู่ในยุคใหม่แล้วพันธสัญญาใหม่พระเจ้าไม่ลงโทษอีกแล้ว โรมบทที่8ข้อที่1เขาอ้างว่าเหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ พออ่านตรงนี้เสร็จนี่ไง ฉันอยู่ในพระเยซูคริสต์ ฉันรับความรอดแล้ว ไม่มีการลงโทษแล้ว พี่น้องครับ การลงโทษยังคงมีอยู่ต่อไป คำว่าการลงโทษในข้อนี้ ความหมายที่แท้จริงไม่ใช่การพิพากษาลงโทษ แต่เป็นเรื่องของ การกล่าวโทษ นะ รากศัพท์ภาษากรีกคือคำว่ากล่าวโทษเหตุฉะนั้นไม่มีการกล่าวโทษอีกต่อไปสำหรับผู้ที่อยู่ในพระคริสต์ ผมอยากจะให้คุณอ่านต่อไปนะครับไอ้นั่นหมายถึงเราทำบาปเราไม่มีการกล่าวโทษหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วคุณจะเห็นชัดมากขึ้นผมอยากให้ดูลงมาในข้อที่4เพื่อสิ่งที่ธรรมบัญญัติสั่งไว้จะได้สำเร็จในตัวเราทั้งหลายผู้ไม่ดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนังแต่ตามฝ่ายพระวิญญาณผมอยากให้คุณขีดเส้นใต้ตั้งแต่คำว่าผู้ไม่ดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนังไปจนถึงแต่ตามฝ่ายพระวิญญาณ และขอให้คุณโยงมาที่ท้าย ข้อที่1ในต้นฉบับภาษากรีกท่อนนี้แหละอยู่ในข้อที่1ด้วย งั้นผมจะอ่านให้คุณฟังใหม่นะครับเหตุฉะนั้นการกล่าวโทษ ไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้ไม่ดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนังแต่ดำเนินตามฝ่ายพระวิญญาณ รู้ไหมว่าทันทีที่คุณทำบาปใจสำนึกผิดชอบของคุณจะกล่าวโทษคุณ ไม่ใช่พระวิญญาณนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระวิญญาณเสด็จมาพระองค์จะทรงทำให้โลกรู้แจ้งเรื่องความผิด โลกในที่นี้หมายถึงคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเมื่อคุณออกประกาศข่าวประเสริฐพระวิญญาณจะทำงานในหัวใจของเขาทำให้เขาได้รู้แจ้งว่าชีวิตเขามีบาป แต่เมื่อเราได้บังเกิดใหม่แล้ว จิตสำนึกของเราเนี่ยแหละที่จะกล่าวโทษเราเอง เอเมน ดังนั้นการกล่าวโทษจะไม่มีเฉพาะแก่ไม่เพียงแต่เราอยู่ในพระคริสต์เท่านั้น แต่เราต้องเป็นผู้ที่ไม่ดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนัง แต่ดำเนินตามฝ่ายวิญญาณดังนั้นหากคุณยังดำเนินฝ่ายเนื้อหนังอยู่ การกล่าวโทษจะทำงานในชีวิตคุณไปตลอดแล้วมันไม่มีความสุขเลยนะครับ ถูกไหม อย่างวันนี้คุณตั้งใจจะถวายทรัพย์ให้กับพระเจ้าประมาณ20 บาท แต่เป็นเพราะว่าคุณคิดถึงอาหารมื้อต่อไป คุณเลยเก็บ20 บาทนั้นเอาไว้และเอาเหรียญบาทใส่เข้าไปแทน อันนี้คุณดำเนินตามฝ่ายวิญญาณหรือดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนัง ใช่ไหมคุณฟังเสียงอะไรคุณฟังเสียงเนื้อหนังคุณเอง ใครครับที่จะกล่าวโทษคุณทันที จิตสำนึกคนเว้นอย่างเดียวก็คือหากจิตสำนึกนั้นถูกจี้ด้วยไฟและด้านไปเรียบร้อยแล้วอันนั้นเราจะไม่ได้ยิน <laughs> เราก็ต้องว่ากันใหม่อีกเรื่องนึง ดังนั้นจากข้อนี้ไม่ได้หมายถึงการลงโทษไม่มี การเก็บเกี่ยวยังจะต้องมีต่อไปถ้าเราดำเนินในฝ่ายเนื้อหนังไม่ว่าเราจะอยู่ในพันธสัญญาไหนก็ตามและแม้พระเจ้าจะยกโทษให้ หากเมล็ดมันยังอยู่ ผลมันก็ต้อง อยู่ด้วยเหมือนกัน เอเมน เอาล่ะผมอยากให้ดูใน2ทิโมธีบทที่4ข้อ14นะครับ2ทิโมธีบทที่4ข้อที่14 คุณจะเห็นสิ่งหนึ่งที่เปาโลได้กล่าวในข้อนี้ สิ่งที่ท่านกล่าวเหมือนกับที่ดาวิดกล่าวเป็นพันปีก่อนหน้า นั่นบอกให้เราได้รู้ว่ากฎแห่งการหว่านและการเก็บเกี่ยวยังคง ดำเนินอยู่1 ทิโมธีอยู่พันธสัญญาไหน พันธสัญญาใหม่ บอกคนข้างๆนะครับอยู่สมัยเราเนี่ยแหละ เมื่อเปาโลออกประกาศมีชายอยู่คนหนึ่งนะครับเล่นงานท่านอย่างเจ็บแสบและท่านได้เขียนเอาไว้ตรงนี้ว่าอเล็กซานเดอร์ บางคนบอกอเล็กซานเดอร์ เดอร์หรือเดอร์ไม่เป็นไรครับ เอเมน ขอให้มันเป็นคนนี้ก็แล้วกันอเล็กซานเดอร์ช่างทองแดงนั้นได้ทำร้ายข้าพเจ้าอย่างสาหัส องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรง ยกโทษให้กับเขา ใช่หรือเปล่า ท่านบอกว่าไงครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะลงโทษเขาให้สมกับการกระทำของเขาพี่น้องเปาโลไม่ได้กล่าวสาปแช่งแต่เปาโลกำลังกล่าวถึง ชายคนนี้ จะได้เก็บเกี่ยวจากผลที่เขาได้กระทำเอาไว้อย่างแน่นอนผมอยากให้คุณดูภาษานะครับนี่ภาษาเดียวกันเลย ดาวิดได้กล่าวเอาไว้ว่าขอทรงสนองเขาตามการงานของเขาและตามความชั่วแห่งกิจการของเขาขอทรงสนองเขาตามงานน้ำมือของเขาและทรงตอบแทนเขาตามสมควรส่วนเปาโลได้กล่าวไว้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงลงโทษเขาให้สมกับการกระทำ